พุทธประวัติตอนที่ 1 โลกไม่อาจขาดดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างและให้ความอบอุ่นได้ฉันใด ชีวิตมนุษย์ก็ไม่อาจขาดผู้นำซึ่งเป็นผู้รู้ที่แท้จริง ที่จะเป็นประทีปส่องสว่างนำทางชีวิตให้ดำเนินไปได้อย่างถูกต้องฉันนั้น เพราะหากขาดผู้รู้ที่แท้จริงที่จะมาแนะนำแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้ว สรรพชีวิตก็จะมืดบอดประดุจคนเดินทางในที่มืด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือผู้รู้ที่แท้จริงที่ไม่มีใครยิ่งกว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หลุดพ้นแล้วจากกิเลสอาสวะทั้งปวง และยังทรงมีพระมหากรุณาอันเปี่ยมล้น ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ล่วงพ้นจากวัฏฏะสงสาร อันเปรียบเสมือนคุกใบใหญ่ที่กักขังสรรพสัตว์เอาไว้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีตทรงเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาเฉกเช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลาย แต่ได้เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบุญบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน และได้ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามพ้นจากวัฏฏะสงสารออกจากคุกนี้ไปให้ได้ บุคคลผู้ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องภาคเพียรสร้างบารมีธรรมทั้ง10ประการให้เต็มเปี่ยม คือ 1. ทานบารมี 2. ศีลบารมี 3. เนกขัมมะบารมี 4. ปัญญาบารมี 5. วิริยะบารมี 6. ขันติบารมี 7. สัจจะบารมี 8. อธิษฐานบารมี 9. เมตตาบารมี และ 10. อุเบกขาบารมี ในขณะที่กำลังสร้างบารมีอยู่นั้น บุคคลเช่นนี้ท่านเรียกว่าพระโพธิสัตว์ คือสัตว์ผู้มุ่งการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากทุกภัยในสังสารวัฏ พระโพธิสัตว์นั้นเป็นบุคคลผู้มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ ความปรารถนาพระโพธิญาณของท่าน หนักแน่น มั่นคง อุปมาดังมีฐานเพลิงร้อนระอุเต็มหมื่นจักรวาล แต่ท่านก็ยังคงมีจิตใจอาจหาญเดินลุยด้วยเท้าเปล่าไปจนถึงสุดขอบหมื่นจักรวาลให้จงได้ การที่จะรู้ว่าบุคคลใดเป็นพระโพธิสัตว์นั้น ต้องดูที่อัธยาศัย 6 ประการคือ 1. เนกขัมมัชชาศัย มีความพอใจที่จะออกบวชตลอดทุกชาติ รักในเพศบรรพชิตเป็นอย่างยิ่ง 2. วิเวกัจฉาศัย มีความพอใจอยู่ในที่เงียบสงัด 3. อโลพัชชาศัย มีความพอใจในการบริจาคทาน 4. อโทสัชชาศัย มีความพอใจในความไม่โกรธ 5. อโมหัชชาศัย มีความพอใจในการทำลายโมหะ 6. นิสรณัชชาศัย มีความพอใจที่จะยกตนออกจากภพ ไม่ยินดีในการท่องเที่ยว เวียนว่ายตายเกิด พระโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้ายังแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ อนิยตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเลย และยังไม่แน่ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นิยตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์ก่อน ย่อมเที่ยงแท้ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ซึ่งจะต้องประกอบด้วยธรรมสโมทาน 8 ประการคือ 1. ได้เกิดเป็นมนุษย์ 2. เกิดเป็นเพศชาย 3. มีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ สามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ในชาตินั้น ถ้าต้องการ 4. ได้พบพระพุทธเจ้า และได้บำเพ็ญกุศลใหญ่ ตั้งความปรารถนาเฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธองค์ 5. เป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา หรือนอกพระพุทธศาสนา อย่างใดอย่างหนึ่ง 6. มีคุณวิเศษ คือทรงอภิญญา มีสมาบัติเชี่ยวชาญ 7. ได้เคยบำเพ็ญมหาทานบารมี โดยการสละชีวิต เพื่อแลกกับพระโพธิญาณมาก่อน 8. มีความรัก ความพอใจในพุทธภูมิเป็นกำลัง พระโพธิสัตว์นับตั้งแต่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้ว ยังต้องเพิ่มพูนบุญบารมีให้มากยิ่งขึ้น โดยมีน้ำใจอันประกอบด้วยพระพุทธภูมิธรรม อันเป็นธรรมะที่สำคัญต่อการบ่มบารมีให้แก่กล้าอีก4ประการคือ 1. อุตสาหะ คือทรงประกอบไปด้วยความเพียรที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง 2. อุมมัคคะ คือทรงประกอบด้วยปัญญาที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง 3. อวัฏฐานะ คือทรงประกอบด้วยการอธิษฐานที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง 4. หิตจริยา คือทรงประกอบด้วยเมตตาที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง นิยตโพธิสัตว์นี้ยังต้องบำเพ็ญบารมีอย่างเต็มที่ เพื่อจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกันคือ 1. ปัญญาธิกะพุทธเจ้า คือยิ่งด้วยปัญญาจะต้องบำเพ็ญบารมีถึง20อสงไขยกับแสนมหากัป 2. ศรัทธาธิกะพุทธเจ้า คือยิ่งด้วยศรัทธา จะต้องบำเพ็ญบารมีถึง40อสงไขยกับแสนมหากัป 3. วิริยาธิกะพุทธเจ้า คือยิ่งด้วยความเพียร จะต้องบำเพ็ญบารมีถึง80อสงไขยกับแสนมหากัป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง3ประเภทนี้ มีความต่างกันที่ระยะเวลาของการบำเพ็ญบารมี ซึ่งใช้มาตราวัดที่เรียกว่าอสงไขยเป็นส่วนเต็ม และมหากัปเป็นเศษ เรื่องราวการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่จบเพียงเท่านี้ ในตอนต่อไปจะได้อธิบายขยายความถึงเรื่องระยะเวลาที่เรียกว่าอสงไขยและมหากัป พร้อมกับประวัติการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เป็นลำดับต่อไป พุทธประวัติตอนที่2พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมากมายนับพระองค์ไม่ถ้วน เราสามารถแบ่งได้3ประเภท ซึ่งจะแบ่งตามระยะเวลาการบำเพ็ญบารมีที่ใช้หน่วยมาตราวัดที่เรียกว่า อสงไขยและมหากัป อสงไขยคือจำนวนมหากัปที่นับไม่ถ้วน ซึ่งมีอุปมาเปรียบเทียบไว้ว่า มีฝนตกใหญ่ทั่วทั้งจักรวาล ทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลา3 ปี ไม่ได้ขาดสายเลย น้ำฝนท่วมเต็มขอบจักรวาล มีระดับความสูง 84,000 โยชน์ ถ้านับเม็ดฝนที่ตกลงมาตลอดทั้ง3 ปี ที่ท่วมเต็มขอบจักรวาล ก็คือจำนวนเม็ดฝนที่นับได้เป็น1อสงไขย ส่วนมหากัปนั้นเป็นหน่วยนับเวลาที่โลกเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเสื่อมสลายไป มีระยะเวลาที่ยาวนานมาก ซึ่งมีอุปมาเปรียบเทียบไว้ว่า มีภูเขาศิลาแท่งทึบ กว้าง ยาว สูง อย่างละ1 โยชน์ เมื่อครบ100 ปี จะมีเทวดาเอาผ้าทิพย์ที่บางเบามาลูบภูเขานี้1 ครั้ง เมื่อใดภูเขาสึกกร่อนเรียบเสมอพื้นดิน จึงเรียกว่า มหากัป และในหนึ่งมหากัปนั้น ยังแบ่งย่อยเป็น 256 อันตรกัป ในหนึ่งอันตรกัปนั้น กำหนดนับเริ่มจากอายุมนุษย์1อสงไขยปี ที่มีอายุค่อยๆลดลงจนเหลือ10 ปี แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นอีก จนถึงอสงไขยปี ระยะเวลาเท่านี้เรียกว่า1อันตรกัป เราสามารถแบ่งระยะเวลาของมหากัปได้เป็น4ช่วงเวลาคือ ช่วงที่1เป็นช่วงที่ถูกไฟไหม้ มีชื่อเรียกว่า สังวัตตะอสงไขยกัป ช่วงที่โลกถูกทำลาย หรือกัปกำลังพินาศ ใช้เวลาถึง 64 อันตรกัป ช่วงที่2เป็นช่วงที่ไฟมอด มีชื่อเรียกว่า สังวัตตถายีอสงไขยกัป เป็นช่วงที่โลกถูกทำลายเรียบร้อยแล้ว จนเหลือแต่อวกาศว่างเปล่า ใช้เวลาถึง 64 อันตรกัป ช่วงที่3เป็นช่วงที่แผ่นดินเริ่มก่อตัวขึ้นใหม่ มีชื่อเรียกว่า วิวัตตะอสงไขยกัป เป็นช่วงที่โลกกำลังเริ่มพัฒนาเข้าสู่ภาวะปกติ หรือกัปที่เจริญขึ้น ใช้เวลาถึง 64 อันตรกัป ช่วงที่ 4 เป็นช่วงที่โลกเจริญขึ้น มีสิ่งมีชีวิตปรากฏขึ้น มีชื่อเรียกว่า วิวัตตะถายีอสงไขยกัป วิวัตตะถายีอสงไขยกัป เป็นช่วงที่โลกพัฒนาขึ้นเรียบร้อยเป็นปกติตามเดิม หรือกัปที่เจริญขึ้นพร้อมแล้วทุกอย่าง ตั้งอยู่ตามปกติ ใช้เวลาถึง 64 อันตรกัป มหากัปจำแนกออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. สุญญกัป 2. อสุญญกัป สุญญกัปหมายถึง มหากัปที่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน คือไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก แม้เพียงพระองค์เดียว แม้พระปัจเจกพุทธเจ้า พระเจ้าจักรพรรดิก็ไม่มาบังเกิดขึ้น อสุญญกัปเป็นมหากัปที่ไม่ว่างเปล่าจากคุณวิเศษอันยิ่งใหญ่ คือมรรคผลนิพพาน เพราะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในอสุญญกัปยังมีชื่อเรียกตามจำนวนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จอุบัติขึ้น5ประการคือ 1. สารกัป เป็นมหากัปที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น1พระองค์ 2. มันทกัป เป็นมหากัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น2พระองค์ 3. วรกัป เป็นมหากัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น3พระองค์ 4. สารมันดกัป เป็นมหากัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น4พระองค์ 5. ภัทรกัป เป็นมหากัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น5พระองค์ ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากที่สุด ปัจจุบันเราอยู่ในภัทรกัป ซึ่งถือว่าเป็นมหากัปที่เจริญที่สุด เพราะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นถึง5พระองค์ ได้แก่ 1. พระกกุสันทะ 2. พระโกนาคมนะ 3. พระกัสสปะ 4. พระสมณโคดม 5. พระศรีอริยเมตไตร เรากำลังอยู่ในยุคของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระองค์ที่ 4 ในภัทรกัปนี้ และในยุคหน้าจะเป็นสมัยของพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ในชาติแรกที่ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เกิดเป็นมานพหนุ่ม เป็นลูกจ้างพ่อค้าเรือสำเภา ได้เดินทางไปในทะเลพร้อมกับมารดา เมื่อเรือเดินทางถึงกลางมหาสมุทร ได้เกิดพายุใหญ่ พัดเรือให้จมลง ท่านต้องแบกมารดาอยู่บนหลัง แหวกว่ายน้ำเพื่อข้ามทะเลไปให้ถึงฝั่ง ได้รับความทุกข์ยากอย่างใหญ่หลวง จึงตั้งความปรารถนาว่า เราจะต้องหาทางหลุดพ้นจากทุกข์ให้ได้ และจะนำสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นตามไปด้วย นับจากชาตินั้นเป็นต้นมา พระองค์ก็ได้ทรงบำเพ็ญบารมีเรื่อยมา เป็นเวลานานถึง7อสงไขย แต่ก็เพียงตั้งความปรารถนาไว้ในใจเท่านั้น จนมาถึงชาติที่เกิดเป็นพรหมดาบส ได้เปล่งวาจาประกาศให้ทวยเทพได้ทราบถึงความปรารถนาพระโพธิญาณ และได้สละชีวิต กระโดดให้เสือแม่ลูกอ่อนกิน นับจากชาตินั้น พระองค์ก็สร้างบารมีเรื่อยมาอีกยาวนานถึง9อสงไขย รวมได้16อสงไขย พระบรมโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นสุเมธดาบส ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่สุเมธดาบสได้ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา คือนอนทอดกายลงบนเปลือกตม เป็นสะพานให้พระพุทธองค์ และเหล่าพระอริยสงฆ์เสด็จข้ามไป พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นสุเมธดาบสทำสิ่งที่บุคคลทำได้ยากเช่นนั้น จึงทรงตรวจดูก็รู้เหตุที่ดาบสนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต จึงทรงพยากรณ์ท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ว่า ดาบสท่านนี้จักสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า พระนามว่าโคตมะ ในอนาคตการอีก4อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป ต่อจากนั้น พระบรมโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวด ตลอดระยะเวลา4อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก 23 พระองค์ และได้รับพุทธพยากรณ์จากทุกพระองค์ คือถัดจากพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาผ่านไป1อสงไขยมหากัป ทรงเกิดเป็นพระจักรพรรดิ พระนามว่าวิชิตาวี ทรงถวายมหาทานแด่พระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระอริยสาวกแสนโกฏตลอด3 เดือน ต่อมาอีกหนึ่งอสงไขยมหากัป ถึงมหากัปหนึ่งเรียกว่า สารมันดกัป พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่พระองค์ ก็ทรงได้รับพุทธพยากรณ์จากทุกพระองค์ พระองค์แรกทรงพระนามว่า พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมโพธิสัตว์ของเราทรงเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อสุรุจิ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สอง ทรงพระนามว่า พระสุมาณะ พระบรมโพธิสัตว์ ทรงเกิดเป็นพญานาค ชื่ออตุละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สาม ทรงพระนามว่า เรวตะ พระบรมโพธิสัตว์ ทรงเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อว่า อติเทวมานพ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สี่ ทรงพระนามว่า โสภิตะ พระบรมโพธิสัตว์ทรงเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อ อชิตะ จากนั้นมาเวลาผ่านไปหนึ่งอสงไขยมหากัป ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น จึงไม่ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย จนถึงมหากัปหนึ่งชื่อว่า วรกัป มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นสามพระองค์ ได้ทรงพบและได้รับพุทธพยากรณ์จากทั้งสามพระองค์นั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรกในกัปนี้ ทรงพระนามว่า อโนมทัสสี พระบรมโพธิสัตว์ทรงเกิดเป็นพญายักษ์ มีบริวารมาก ได้เนรมิตมณฑปแก้ว7ประการ แล้วได้ถวายมหาทานแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระอริยสงฆ์ตลอด7วัน และได้รับพุทธพยากรณ์ภายในมณฑปแก้วนั้น ประวัติการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธองค์ก็ยังมิได้หยุดเพียงเท่านี้ แต่พระองค์ทรงกลับเร่งสร้างบารมีให้แก่รอบยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกอนุวินาที โดยมีความคิดประหนึ่งว่า เราจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ในวันพรุ่งนี้ ส่วนพวกเราพุทธบริษัทสี่ เมื่อได้ดูและได้ฟังเรื่องราวการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ควรทำจิตให้เลื่อมใส และมีกำลังใจสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยติดตามรับชมพุทธประวัติตอนต่อไปได้ ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา